BP Channel ครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศจากเรื่องฟุตบอลนะฮะ มาพูดถึงเรื่องหมัดมวยกันบ้างนะครับก็เป็นข่าวฮือฮามานะครับเมื่อปีที่แล้วนะเรื่องของไฟหยุดโลกนะครับหรือว่าเรารู้จักดีในชื่อ The Match นะฮะเป็นการที่จะโคจรมาเจอกันครั้งแรกเป็นประวัติศาสตร์นะครับระหว่างอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่นะครับ ก็คือแมนนี่ปาเกียวหรือแพ็กแมนนะฮะ จะพบกับ บัวขาวบัญชาเมฆลำ .com ยอดนักมวยไทยผู้เกรียงไกรแห่งยุคนะฮะค่าตัวแพงที่สุดนะครับที่จะมาโคจรมาพบกัน ผมย้อนเท้าความก่อนจริงๆเนี่ย แมตช์เนี่ยเป็น เกิดจากความต้องการที่บัวขาวเนี่ยได้คุยกับคุณวินิตนะ ว่า เขาอยากมีความใฝ่ฝันในชีวิตนะว่าอยากจะต่อยมวยกับ แมนนี่ปาเกียวสักครั้งหนึ่งนะฮะ แพ้ชนะไม่เป็นไรแต่ขอให้ได้ต่อยกันนะฮะจะตายตาหลับมากเลยจากตรงนี้ครับคุณพินิจผู้ที่เขาเรียกว่า ทำทุกอย่างให้เป็นความจริงได้ขนาดแบตแดงเดือดอะนะครับระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนยูอะนะครับจัดยากแค่ไหนเอายังมาจัดที่เมืองไทยได้เลยคิดดูก็เลยคิดว่าลองติดต่อดูแล้วก็ ลงล็อกลงตัวที่ว่าปาเกียวก็สนใจครับที่อยากจะมาต่อยแต่ว่าต้องต่อยภาษากลนะถ้าเจอแบบมวยไทยเข้าไปนี่ปาเกียวหาทางกลับไม่ถูกกันนะครับ ก็เลยเป็น จุดเริ่มต้นของการที่จะมา ต่อยกันในเดอะแมตช์นะครับเจอกันคู่นี้ซึ่งโหออกข่าวใหญ่แถลงข่าวใหญ่ปาเกียวมาเมืองไทยนะครับมาเจอบัวขาวนะครับมีการโปรโมทมากมายนะครับแล้วก็ปักหมุดว่าจะต่อยแน่วันที่ 20 นะครับเมษายน ปี 2567 ก็ที่ผ่านมาที่ผ่านแล้วนะช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยแต่ปรากฏว่าก่อนหน้านั้นนะครับก็ มีข่าวมาฮือฮาแล้วว่าแมตช์นี้ต้องเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนดนะครับซึ่งจากเหตุผลบางประการการขัดข้องทางเทคนิคยังไม่ชัดเจนว่าเป็นเพราะอะไรนะครับและยังไม่ชัดเจนว่าจะต่อยกันเมื่อไหร่กันแน่นะครับก็แฟนมวยก็เลย รอนไปนะครับแต่ล่าสุดจากการที่ผมได้คุยนะโดยตรงเลย กับตัวผู้จัดเอง ก็คือคุณวินิตเลิศนัชชัยนะครับซึ่งเป็นบิ๊กบอสของ Fest Air Festival คนจัดเนี่ยนะครับ คุณวินิตก็บอกว่ายอมรับเลยว่าปัญหาเรื่องการเลื่อนเนี่ยมันเกิดจากเรื่องการขาดสปอนเซอร์ครับ ในประเทศไทยเราสปอนเซอร์หมัดมวยอยู่ช่วงขาลงพอดีนะครับจะเห็นได้ว่ามวยแชมป์โลกต่างๆเนี่ยถ้าเจ้าออกจากมวยไทยมวย K-1 มวยอะไรที่คุณเห็นนะมวยอย่างอื่นเนี่ยแย่หมดนะ แล้วก็ ไฟเนี่ยมันต้องใช้งบประมาณมหาศาล มากถึง400-500 ล้านอะไรเงี้ยนะครับ เป็นอะไรที่ชั่วโมงนี้ถ้าไม่มีรัฐนะครับเข้ามาช่วยหรือว่าโอบอุ้มเนี่ยมันจะเกิดขึ้นยากมาก เพราะว่าสปอนเซอร์แทบไม่มีเลยในบ้านเราเวลานี้เศรษฐกิจมันแย่จริงนะครับเพราะนั้นทำอย่างไรล่ะที่แมตช์นี้จะเกิดขึ้นไหมนะครับจะล้มเลิกเลยเปล่าคุณวินิตบอกไม่เลิกแน่นอนครับเพราะว่ามีสัญญากันอยู่นักมวยทั้งสองคนโดยเฉพาะฝั่งปาเกียวถ้าเลิกไปเรื่องใหญ่นะเราต้องเสียค่าปรับเยอะเหมือนกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยไฟนี้เกิดขึ้นแน่นะครับระหว่างปาเกียวกับ บัวขาวแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในเมืองไทยละเดิมทีเราอยากให้เกิดในเมืองไทยจะต่อยที่ Impact Arena ได้ดูนะแต่ว่าพอดูแล้วสปอนเซอร์ไม่มีนะแล้วก็การขายบัตรมันก็อาจจะขายลำบากด้วยจะขายแพงๆอ่ะแบบแดงเดือดอ่ะ มันขายไม่ได้หรอกในเมืองไทยนะครับเพราะนั้นเนี่ย เขาจะต้องเอาไฟนี้นะครับให้เกิดขึ้นให้ได้ภายในปีนี้ตามสัญญานะครับแต่จะไปจัดที่ต่างประเทศในเมืองนอกอาจจะเป็นสิงคโปร์อาจจะเป็นตะวันออกกลาง จะเป็นฮ่องกงมาเก๊าแล้วแต่ญี่ปุ่นนะแล้วแต่ว่าสปอนเซอร์จะไปหา การถ่ายทอดสดได้ลงช่องทางไหนอย่างไรแต่มีแน่นอนไปจัดอย่างนั้นยังพอที่จะรอดจากการขาดทุน ผ่านพ้นไปได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็เอาใจช่วยคุณวินิตนะครับว่า ขอให้ ตรงนี้ผ่านไปได้เพราะว่าจริงๆแกก็อยากให้ มวยระหว่างปาเกียวกับบัวขาวนี่เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะในเมืองไทยนะฮะทำให้การท่องเที่ยวบ้านเราบูมมาแต่ผู้ใหญ่ก็อาจจะมองอย่างหนึ่งมองเรื่องการสิ้นเปลืองหรืออะไรหรือเปล่าไม่รู้นะครับมองไม่ตรงกันเพราะนั้นไฟหยุดโลกครั้งนี้ก็ อาจจะต้องไปต่อยเมืองนอกครับ